ค่ะพี่น้องขาพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนเราไปคำนวณวันที่ 3 นะคะ เราไปดูวันที่ 2 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 2 นะคะพี่น้องคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจ 6 และ 5 เด่นพิเศษ 2 และ 1 เด่นปกติ 8 และ 7 เด่นรวม 5 และ 4 นะคะ เฉพาะกิจบนมา 298 ล่าง 14 นะคะพี่น้อง เด่นแยกหลุดนะคะพี่น้องคะ เด่นแยกหลุดนะคะ มาเด่นรวมนะคะ 1 กับ 4 พิเศษนะคะจะให้ 2 และ 1 หลุดบนมา 603 ล่าง 57 นะคะ วันนี้เข้าน้อยนะคะพี่น้อง เด่นปกติจะให้ 8 และ 7 บนมา 755 ล่าง 82 นะคะ เด่นมา 8 นะคะ เข้าคู่ 2882 นะคะ เด่นเลขเด่นประจำวันมานะคะพี่น้องเลขเบิ้ลนะคะ 55 นะคะ BP ใจให้ 5 และ 4 บนมา 900 ล่าง 30 นะคะ เลขเบิ้ลมา 2 รอบนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคู่ด้านบนไม่มานะคะ คู่ด้านบนวันนี้มาแค่2คู่นะคะพี่น้องหลุดนะคะ มาต่อนะคะ วันที่3ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่2มาคำนวณนะคะ4ตัวบนปกติพิเศษ VIP ปกติ 0755 พิเศษ 2603 VIP 1900 นะคะ7บวก5บวก5บวก2บวก6บวก3บวก1บวก9นะคะพี่น้องคะ ได้38 38ลบ1เหลือ37บวก1ได้39ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้3ตัวเอา3มาด้วยนะคะเช่น381 385 387ประมาณนี้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ71ถึง79นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะ71ถึง79นะคะพี่น้องขาเจมัก71ครับน้อง73นะคะ72 27นะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ76 79ค่ะ 81ถึง89นะคะ81 83 85 86 87นะคะพี่น้อง ไปกลับทุกตัวนะคะ91ถึง99 91 92 93 94 97 98นะคะพี่น้องค่ะ มาดูเลขเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยดูคู่ด้านบนนะคะ คู่ด้านบน FC ทุกท่านไม่ให้เอาทุกคู่นะคะพี่น้องคะ คู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าคู่ด้านบนมีเท่าไหร่เอาหมดนะคะ ให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาดูนะคะว่า สมมุติว่าเลขเด่นเลข6กับเลข5ก็ไปดูนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าคู่ด้านบนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ จับเด่นแยกใส่เด่นรวมเนาะค่ะเนาะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่8และ7 8 7มาสเนาะพี่น้องเนาะเด่นพิเศษนะคะ8และ7ค่ะ ปกตินะคะ6และ5 VIP นะคะ8และ7นะคะ เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะพี่น้องทุกรอบเลยของหวยฮานอยวันที่3กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่เลข9และเลข2นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนก็ จะจับยังไงดูตัวเด่นนะคะ8998นะคะพี่น้อง8228นะคะ8228ก็มีนะคะ แล้วก็7887 7997นะคะ7227นะคะพี่น้องแล้วแต่พิจารณาดูนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่3กุมภาพันธ์นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ